เปลี่ยนแกนมาฝั่งขวาตัดได้ ยกขึ้นไปของนวกบิน อ้าวเบิร์ไม่ดีครับจังหวะนี้ เฮ้ยเอาตีเสมอจนได้ครับ ประตูไม่รับครับลูกนี้
เอาเบอร์ไม่ดีครับจังหวะนี้ เฮ้ย เอา ตีเสมอจนได้ครับ
ไปอีกทีบังแล้วบังแล้ว เคลียร์ยังไงติดขัดอยู่แถวสองโยกเข้าซ้ายเข้าขวา ข้ามมาแล้ว แถวสอง โดนไหลแถวสองครับ TL 20โดนขึ้นนำไปแล้ว
เข้ามาแล้ว แถวสอง เข้ามาแล้ว
แบบนี้ ลูกเดียวยังไม่จบครับที่แรกอยู่เลย ยกขึ้นมาแล้วเดอะพาวเวอร์ เราหลบดึงพลิกได้ม้วนได้ไม่ได้ครับติดเดอะพาวเวอร์เอาพาร์ทไปคนเดียว คนเดียวทำไงโอ้ ไปปล่อยเขาอยู่คนเดียวครับ ไปปล่อยเขาอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็โดนนะครับ 2-0
ติดเดอะพาวเวอร์เอาพาร์ทไปคนเดียว คนเดียวทำไง โอ้ ไปปล่อยเขาอยู่ครับติด
นำ กรรมการที่วิธีบอลครับ โยกเข้ามาโอ้โห อ่านไม่ไหวครับลูกนี้โดนเต็มข้อจากฝั่งซ้าย
โยกเข้ามาโอ้ เตะยาวมาเหมือนกันโอ้โหได้เหมือนกันลูกนี้ กรรมการ ให้เป็น
เอาละครับ เดอะพาวเวอร์จะได้บุกขึ้นไปตอนนี้นำไปแล้ว 1-0 ก็น่าจะเข้าเกมตั้งเกมได้ครับนั่นไงบอกแล้ว เดอะพาวเวอร์นำเป็น 2-0 ครับ คือถ้าได้ลูกแรกนะครับฟุตบอลมัน
ไปแล้ว1-0ก็น่าจะเข้าเกมตั้งเกมได้ครับนั่นไง ทำไปแล้ว1-0
ต้องลูกแรกต้องมาก่อนใจร้อนครับ ตั้งใจจะเอาประตูคืนให้ได้แหละแต่จังหวะมันไม่เข้าทางสักทีครับมาแกตรงนี้เอายังไง เรียบร้อย โอ้โห ผมจะเข้าก็เข้ากันง่ายๆ
ครับเอามาแก ตรงนี้เอายังไง เรียบ ร้อยครับ
เป็นจากผู้รักษาประตูบอลเด็กผู้ปกครองเยอะ จากบอลประชาชนก็จะมีแต่ประชาชนรักเด็กดูกันลูกนี้ใส่ขวาเรียบ ร้อยตามน้ำไปเลยครับจังหวะคุกคิกคุกคิกแล้วเคลียร์มาหมายเลข75ครับจมูกไวครับ
จากบอลประชาชนก็จะมีแต่ประชาชนรักเด็กดูกัน จากบอลประชาชนก็จะมีแต่
ติดครับลูกนี้เอา เรียบร้อย เดอะพาวเวอร์ครับขึ้นนำไปอีกแล้ว
ติดครับลูกนี้เอา เรียบร้อย